ชีวิตดีเริ่มต้นที่ศีลห้า ขอบอกทุกคนนะคะว่าช่วงโควิดเรามาร่วมรักษาศีล 5 กันนะคะ ที่หน้าจอเป็นงานของนักเรียนป ห้า ที่ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับนักเรียนจะทำยังไงนะคะในการรักษาศีล ห้า นี่ก็เป็นผลงานส่วนหนึ่งนะคะ สำหรับข้อหนึ่ง ก็คือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่รังแกสัตว์ ไม่ล้อนะคะไม่ไม่ล้อหรือทำร้ายผู้อื่นนั่นเองนะคะ สำหรับ การรับประทานเนื้อสัตว์ถามว่า เเป็นการรักษาศีลข้อหนึ่งอยู่ไหมถามถ้าถามอย่างนี้ก็ต้องตอบว่าให้แผ่เมตตาเพิ่ม นะคะ เนื่องจากว่าถ้ารักษาศีลข้อหนึ่งให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ นะคะ เป็นการรับประทานเลือกรับประทานมังสวิรัตินะคะ แต่อย่างไรก็ตาม มนุษย์นะคะบริโภคเนื้อสัตว์เพราะร้านค้าต่างๆก็ขายไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่ เป็ดหมู วัวหรืออาหารทะเลเนี่ยค่ะ อาหารในชีวิตประจำวันเราของของเราก็คือขาดเนื้อสัตว์ ไม่ได้นะถามว่ายังเป็นการรักษาศีลข้อหนึ่งอยู่ไหม ก็เป็นการ ก็คือไม่ทำร้ายสัตว์อื่นๆเนาะ กินเนื้อสัตว์ก็ถือว่า ยังคงรักษาศีลข้อหนึ่งแต่ได้ในระดับระดับไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะคะส่วนศีลข้อที่สอง ก็คือการ ไม่เอา ของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง นะคะ การ คือคนที่ผิดศีลข้อสองมักจะควบคู่กับศีลข้อสี่ด้วยนะ บางทีก็คือ ผิดศีลข้อสี่ในลักษณะที่แบบว่า พูด สร้างเรื่องพูดโกหกเรื่อง พูดแต่งเรื่องเพื่อให้ให้ตนเอง ได้สิ่งของต่างๆนะคะ ก็คือรักษาศีลข้อสองก็คือการไม่ไม่คิด แบบขโมยของผู้อื่นนะลักทรัพย์ อย่างนี้นะคะในสังคมที่มีข่าวขโมยรถมอเตอร์ไซค์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือผิดศีลข้อที่สองแน่นอนว่าเขาต้องได้รับผลของกรรมอยู่แล้วนะ ต่อไปข้อที่สาม ห้ามประพฤติผิดในกาม ถ้าประพฤติผิดในกามเมื่อไหร่ก็นำความทุกข์มาให้แน่ๆแหละ นะตามข่าวที่โหดร้ายเนี่ยผิดศีลข้อสาม ก็ ถามว่าจะหาสุขได้ไหมก็คือยากนะ ต้อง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 เริ่มปรับเปลี่ยนชีวิต เอ่อบางเรื่องราวชีวิตนะผิดศีลข้อสามทีถึง อันตรายต่อชีวิตเลยนะ ต้องควบคุมจิตใจตนเองนะสำหรับนักเรียนแสดงความคิดเห็นข้อสามว่าจะไม่ประพฤติผิดในกามไม่ให้คนมาล่วงละเมิดทางเพศ ไม่แต่งตัว เอ่อโป๊นะไม่แต่งตัวโป๊ บางความคิดเห็น ก็แสดง ความคิดเห็นว่า รักเดียวใจเดียวรักษาใจไม่นอกใจภรรยานะไม่เจ้าชู้กับคนอื่นนะหรือไม่ยุ่งกับภรรยาคนอื่นนี่ก็คือการรักษาศีลข้อสามแน่นอนว่าจะต้องนำความสุขมาให้ในชีวิตนะคะ ต่อไป มาพูดถึงศีลข้อที่สี่ ก็คือรักษาโดยไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดให้เพื่อนแตกแยก ไม่ปั่นป่วนไม่สร้างเรื่องเพื่อมาทำร้ายจิตใจผู้อื่นนี่ก็คือการรักษาศีลข้อสี่จะทำให้ชีวิตทุกคนอยู่อย่างปกติสุขได้นะคะเราจะต้องร่วมใจกันรักษาศีลข้อที่สี่นะคะ ศีลข้อที่สี่ นอกจาก คือ รักษาโดยวาจา ไม่พูดพยายามค่ะต้องพยายามเพราะ ทุกชีวิตถ้าจะรักษาศีลข้อสี่ก็ต้องพยายาม ไม่พูดในลักษณะให้คนอื่นไม่สบายใจด้วย นะ ต่อไป แต่เป็นเรื่องที่เลี่ยงยากนะบางทีก็ถามว่ารักษาไหมรักษาแต่ก็ควรจะอยู่ในลักษณะมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ข้อที่ห้าศีลข้อที่ห้ารักษาโดยไม่ยุ่งกับยาเสพติดสุราการพนัน นะ ทำไมคนเขาแซวว่าคู่ชีวิตจะมีศีลเสมอกัน ถามว่าจริงไหมก็ส่วนใหญ่ก็ว่าจริงนะ เช่นถ้า สามีติดสุรามักจะอยู่คู่กับภรรยาติดการพนันหรือไงเนี่ย มันก็คือเหมือนเสมือนศีลเสมอกัน ถ้าต่างฝ่ายต่างเลิกดื่มนะ ฝ่ายชายเลิกดื่มสุราฝ่ายหญิงเลิกการพนันได้เมื่อนั้นครอบครัวจะปกติสุขมากนะคะ จะ ช่วยกันทำมาหากินใช้อิทธิบาทสี่ในการ พยุงชีวิตครอบครัวขึ้นมานะอิทธิบาทสี่ นะคืออะไร คือฉันทะ จิตตะ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานะคะ อันนี้ฉันทะคือความพอใจในงานที่ทำนะ ก็ขอให้ ปรับจิตใจให้รับงานต่างๆ ให้ได้เมื่อมีโอกาสนะ แล้วตามด้วยวิริยะ วิริยะก็คือขยันเนาะ ขยันทำงาน จิตตะเอาใจใส่ในงานนะ วิมังสาก็มานั่งทบทวนว่างานที่ทำโอเคหรือไม่โอเคยังไงเนี่ย ก็ ก็คือ ถ้าเอาเป็นว่าธรรมะเบื้องต้นเนี่ยคือร่วมกันรักษาศีลห้าก่อนเนาะ เพื่อให้สังคมดี ข่าวในปัจจุบันนี้ เกิดจาก ถ้ามองมองถึงข่าวนะ เขาจะเล่นเรื่อง ชีวิตที่ผิดศีลห้าแล้วเขาจะออกข่าวเยอะ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร เช่นออกข่าวเรื่องขโมยทรัพย์ลักทรัพย์อย่างเงี้ย หรือเอ่อรวมแก๊งต้มตุ๋น นะ สร้างเรื่องต้มตุ๋นหลอกเอาเงินชาวบ้านอย่างนี้ก็คือเรื่องผิดศีล ชีวิตย่อมไม่ปกติสุขนะ ถ้ารักษาศีลชีวิตปกติสุข ครอบครัวก็มีสุขด้วยนะ อ่ะ และถามว่า ข่าวที่ดูนะ ส่วนใหญ่เนี่ย เออเป็นข่าวที่ผิดศีลทั้งนั้นเลย แต่ข่าวส่วนน้อยนะที่ที่โอเคอะ ที่ในแง่บวกอะ ข่าวผิดศีลเนี่ย เช่นเรื่องอะไร เอ่อ เรื่อง แม้กระทั่งโกหก เพราะอยากแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งเนาะ สร้างเรื่องว่าตัวเองท้อง สุดท้ายผลลัพธ์ก็มองดูแล้วก็ไม่ใช่ว่า อยู่อย่างมีความสุขเลยนะ ใช่ไหม ลงเอยอย่างแบบ เอ่อ สุดท้ายผู้ชายก็ไม่ยอมอยู่ด้วย เพราะว่า เขาไม่รักจริงๆก็ต้องปล่อยเขาไปนะ ไปตามธรรมชาติไม่ต้องแต่งเรื่องให้ลังเขาอยู่นะ คือมันต้องฝึกที่จิตอะ ชีวิตถึงจะดี นะ เอ่อ สำหรับเรื่องที่ ผิดศีลข้อที่ห้าออกข่าวก็ ก็มีประจำเนาะ ดื่มสุรา ลูกไม่ฟัง ซึ่งเป็นข่าวที่ อืม คือใจเท่านั้นแหละที่แก้ปัญหาได้ ต้องเริ่มที่ใจก่อนนะ ใจสั่งกายและวาจาให้ปฏิบัติตาม ค่ะ